ฝนก็ตกดีจัง
เริ่มนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับเราร้าน BUATHONG จำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรและเครื่องมือช่างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำอ่ารีวิววิธีการ
รีวิวแกะกล่องนะครับ
อ่า
แล้วก็ประกอบของแท่นเจาะดินนะครับผม
แท่นเจาะดินให้ดูค่ะ
ครับ ไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับ แล้วก็หาอุปกรณ์นะครับเพื่องัดหูเหล็กขึ้นมานะครับ
อ่ะ อุปกรณ์นะคะ
อันนี้ก่อนหน้านี้จะพับลงไปนะครับ จะมีด้วยกัน
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบหูนะครับ ผมทำการ
ต่อ
ดึงตรงขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการเปิดขึ้นไปนะครับ อ่า เมื่อนะเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการยกขึ้น แต่ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าขอบบริเวณนี้ค่อนข้างคมนะครับ ทำด้วยความระวังนะครับ ขั้นตอนการเปิด
เปิดมาตีหน้า
อ่า นี่ก็จะเป็นของด้านในนะครับ ที่เราได้ทำการจะส่งนะครับ จะ แพ็คไปในลักษณะนี้นะครับ ผม
ก็จะมีดอกอยู่ข้างล่าง
อ่า จะมีเป็น ถุงกระสอบนะครับ อันนี้จะใส่อุปกรณ์ ส่วนประกอบต่างๆนะครับ ผม รวมไปถึงชุดประกอบนะครับ มีล้อนะครับ แบบแท่นเจาะจะมีล้อสองล้อนะครับ ผมเป็นล้อตันนะครับ
แล้วก็จะมีดอก
อ่า
อ่าตามขนาดที่ลูกค้าต้องการ
นะครับผม
อ่าตรงนี้จะเป็นดอกดอกแปดนะคะ
ครับแล้วถัดไปนะครับ จะเป็นแท่น ตัวแท่นพร้อมเครื่องนะครับ ผมจะเป็นส่วนนี้นะครับ ขออนุญาตดันลงอ่า อันนี้ต้องใช้สองคนนะครับ เพราะว่าค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึง อ่า ลักษณะนี้นะครับผม อ่า ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะ ประกอบกันเลยนะครับ โดยเริ่มจาก การแกะถุงก่อนนะครับ ถุงกระสอบใบนี้ นะครับผม จะถูกมัดด้วยเคเบิลไทนะครับผม เราจะตัดเอาก็ได้ หรือไม่ก็ แกะเอานะครับ ก็สามารถใช้หาง cable tie นะครับ แหย่สวนเข้าไป สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาแท่นเจาะดินรบกวนขอสเปคหน่อยครับ
อ่า ตัวนี้นะคะจะเป็นแท่นเจาะแบบสองจังหวะนะคะ เป็น หกสิบแปด ซีซี หกจุดห้า แรงม้านะคะ อ่า น้ำหนักจะอยู่ที่ หกสิบ กิโลกรัมนะคะ ความจุของถังน้ำมันจะอยู่ที่ หนึ่ง ลิตร ราคาตัวนี้พร้อมดอกแปดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ จัดส่งฟรีแบบโอนเงินนะคะ
เดี๋ยวขอไปหยิบคัตเตอร์แป๊บหนึ่งครับ เหนียวครับ
ลูกค้าสามารถ ร่วมพูดคุยกับทาง ร้านได้นะคะ
ในถุงนะครับก็จะมีเป็น อันนี้เป็นแกลลอนตวงน้ำมันนะครับผมจะใช้สำหรับผสมน้ำมันของเครื่องสองจังหวะนะครับจะดูจากอัตราส่วนตรงนี้นะครับยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ถ้าใส่น้ำมัน เอ่อ ทู ที หรือว่าออโตลูปเลขสิบนะครับก็เติมน้ำมันเชื้อเพลิงไปเลขสิบเหมือนกัน น้ำมัน เชื้อเพลิงที่ใช้นะครับก็จะเป็น
เป็น
เบนซินกับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับผม
ผสมกับอ่า
อ่า
ออโตลูปหรือ ทู ที ค่ะ
นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นกรวยนะครับ สำหรับ เติมใส่เครื่องนะครับผม ถัดไป อันนี้จะเป็นชุดมือจับนะครับ ด้ามมือจับ ด้านหลัง แล้วก็ อันนี้เป็นขาค้ำด้านหน้านะครับผมมีลักษณะเอียงนะครับมีหมุด มีหมุดอยู่นะครับผม อ่าสองข้าง อันนี้เป็นมือจับด้านหลังนะครับตรงกลาง อันนี้เป็นพวงมาลัยหมุนครับ วันนี้เราประกอบให้ดูท้ายอันนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับประกอบนะครับ รวมกับหัวน็อตนะครับจะอยู่ในถุงนั้นด้วย อันนี้เป็นหมุดตัวด้านหลังนะครับที่ติดกับแท่นอันนี้เป็นคานครับคานด้านหลัง สำหรับปรับระดับความลึกให้ถึงแปดสิบเซนนะครับ อ่ามาขั้นตอนแรกนะครับผมเราจะทำการ ประกอบ ขาค้ำยันกับหมุดหรือว่าล้อก่อนดี เอ่อต้องบอกก่อนว่า สะดวกแบบไหนทำแบบนั้นก่อนก็ได้นะครับผม ด้านนู้นจะเป็นด้านบนนะครับสังเกตจากมีส่วนของ เอ่อตัว ลูกลอกนะครับอยู่ด้านบน ครับแล้วก็ ส่วน ล้อนะครับจะอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าเราจะเริ่มจาก ตัวค้ำด้านหน้าก่อนนะครับ ของเรานะครับจะใช้เป็นสลักนะครับส่วนส่วนนี้ เราสามารถ ใช้ถ้ามันแข็งนะครับมือดึงไม่ออกสามารถใช้เป็น เครื่องมือที่เรามีมาให้นะครับ ทิ่มแล้วก็ดึงนะครับ ลักษณะนี้ นะครับผมเราก็ดันออกเป็นสลักง่ายๆนะครับผม เสียบเข้าไปนะครับใส่สลักกลับ แล้วก็ ทิ่มกลับไปนะครับผม ถ้าเรามี ติดขัดนิดหน่อยก็สามารถเคาะเคาะได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ขาเขาจะให้ตัวได้นิดหน่อยนะครับผม บริเวณนี้จะเป็นหมุดสำหรับปักดินนะครับมีความแหลม ควรระวังนะครับผมใส่ ใส่โฟมไว้นะครับ จะได้ไม่ ไม่ทิ่มนะครับผม สักครู่นะครับ ลักษณะนี้คือเรียบร้อยนะครับสำหรับขาหน้าสองขานะครับผม ต่อไปก็จะเป็นหมุดนะครับ หมุดตัวด้านหลังสองตัวแพ็กกันมาอย่างนี้นะครับ อ่า ก็ใส่ อันนี้จะเป็นน็อตแล้วนะครับผม อ่าเราพอตึงมือนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เป็น ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ไขซ้ำทั้งหมดให้แน่นอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่าสำหรับ อ่าถัดมานะครับก็จะเป็น ล้อคู่นี้นะครับผม ล้อคู่นี้ก็จะใส่ ลักษณะ เข้ามาอย่างนี้นะครับเราต้องทำการตะแคงส่วนของแท่นเจาะก่อนนะครับผมก่อนที่จะใส่ล้อ อ่า จะเป็นการใส่ล้อลักษณะท่านี้นะครับจะเห็นว่ามีน็อต ร้อยรออยู่แล้วนะครับเราแค่ถอดออกมา แล้วประกอบกลับเข้าไป แค่นั้นเองครับ ใส่เป็น ใส่ก่อนเลยครับใส่ก่อน ไขพอตึงมือก่อนครับผมแล้วก็เดี๋ยวใช้หกเหลี่ยมไขตามอย่างที่บอกนะครับ อ่าส่วนของด้านล่างก็เสร็จนะครับมีมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะมีไล่ขึ้นมา ก็จะเป็นคานนะครับส่วนคาน สังเกตว่าคานส่วนนี้นะครับจะไม่มีน็อต อ่าน็อตน็อตจะอยู่ตรงนี้นะครับแทน เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะไว้ระดับไหน อ่าครับ สำหรับคานนี้นะครับจะ มีไว้นะครับ เพื่อที่จะ วัดระยะความลึกของดอกเจาะที่เจาะลงไปนะครับซึ่งดอกเจาะของเรานะครับสามารถเจาะได้ลึกถึงแปดสิบเซนในกรณีไม่ต่อก้านนะครับ แล้วก็ ในกรณีที่ คานนี้ยังใช้งานอยู่รูรูนี้นะครับรูด้านล่างจะสามารถเจาะลงไปได้ที่ห้าสิบเซนนะครับแต่ถ้าถอดคานออกจะสามารถเจาะได้สุดดอกอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา บอกกันตอนท้ายนะครับว่าจะลงไปในลักษณะไหน แล้วทำไมถึงได้ระยะเท่าที่บอกนะครับ อ่าถัดมาเดี๋ยวเราจะตั้งตั้งแท่นเลยไหมครับ
อ่าได้ค่ะ
อ่าเป็นเป็นเป็นประกอบตัวนี้ก่อนดีกว่าอันนี้อันนี้คือเป็นด้ามจับนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้ามจับเนี้ยจะชนกับคาน เวลาใช้งานจริงนะครับ จะเป็นตัวกะระยะห้าสิบเซนนะครับ โดยที่ น็อตส่วนนี้นะครับ จะอยู่มาในถุงเครื่องมือใบนี้ นะครับผม อ่าน็อตขาวจะหน้าตาอย่างนี้นะครับ สี่ตัว
ลูกค้าสามารถร่วมพูดคุยกับทางเราได้นะคะ
การส่วนนี้นะครับ จริงๆเราหมุนไปทางไหนก็ได้นะครับใส่ได้หมดเลยแต่ผมจะเอาสะดวกก็คือให้ตัวคันเร่งอยู่ด้านบนนะครับจริงๆตัวคันเร่งเนี่ยสามารถหมุนได้ตามเหมือนกันแต่เราก็จะเอาง่ายนะครับก็คือให้มันอยู่ด้านบนไว้เลยเราจะได้ไม่ต้องปรับต่อนะครับ อย่างนั้นใส่ ตัวแรกนะครับอ่ะรบกวนพี่ใส่ฝั่งนู้นให้หน่อยนะครับ อ่า อ่า ตัวของแท่นเจาะนะครับจะทำมาจากเหล็กเกรดหนานะครับดูจากด้านข้างนี้ แล้วก็ทาสีกันสนิมนะครับอย่างดีนะครับจะไม่เป็นสนิมบริเวณตัวตัวของแท่นเจาะเลยนะครับส่วนล้อเป็นยางตันนะครับ อ่าเป็นล้อยางตัน อ่าหลังจากเสร็จนะครับผม เราทำการตั้งเครื่องขึ้นมานะครับเพื่อประกอบส่วนถัดไปได้เลยนะครับจะได้สะดวกนะ อะไรอ่ะ
ให้ระวังหัวด้วยตอนที่เรายก
อ๋อให้ระวัง ก็เนื่องจากแท่นมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับถ้าสองคนได้ก็ช่วยกันยกสองคนนะครับแล้วก็ระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันจะสามารถไหลขึ้นลงได้ อ่าเราก็ทำการ งัดขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวยกมาตรงนี้นิดนึงครับ โอเค อ่าส่วนถัดไปนะครับที่เหลืออยู่ก็คือ ส่วนของพวงมาลัย มือจับด้านหลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวดอกเจาะจะอยู่ลำดับสุดท้ายนะครับแล้วก็รวมถึงการใส่สายคันเร่งด้วยนะครับ อ่าก่อนอื่นเริ่มที่ ตัวมือจับด้านหลังนะครับผม อ่าทำการ ดึงออกมานะครับ คลายน็อตคลายน็อตรอให้ ประกอบง่ายมากนะครับผมไล่ไปทีละส่วนนะครับ อ่าตรงนี้ก็ ถัดไปเป็นส่วนของพวงมาลัยนะครับผม แล้วก็ พวงมาลัยนะครับจะมีอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับส่วนเล็กๆเขาเรียกว่าสลักนะครับผมจะอยู่บริเวณนี้ร่องนี้นะครับ เมื่อใส่ไป จะมีช่องว่างตรงนี้เหลือนะครับเรามีสลักนะครับอยู่ในถุงเครื่องเครื่องมือถุงใบนี้ นะครับผม เปิดหาดูนะครับ หนึ่งตัวก็คือน็อตสำหรับปิดท้ายอีกตัวหนึ่งคือสลักนะครับสลัก หน้าตาประมาณนี้นะครับอ่า ก่อนอื่นนะครับใส่สลักเข้าไปครับ สลักตัวนี้ทำหน้าที่ก็คือ ล็อกให้ก้านเพลาด้านในนะครับล็อกกับตัวพวงมาลัยนะครับเห็นว่าสลักเป็นตัวบังคับนะครับให้หมุนตาม แล้วก็ใส่แหวนรองนะครับ หรือว่าอีแปะเพื่อกันสลักถอยกลับมานะครับตามด้วยน็อต อ่า อันนี้จะเป็นน็อต ตัวสุดท้ายของเรานะครับที่ทำการ ประกอบ ส่วนถัดไปนะครับเราจะมาไล่ความแน่นนะครับด้วยประแจหกเหลี่ยมทั้งหมด นะครับโดยที่ เราจะมีถุงเครื่องมือมาให้นะครับก็ทำการดูได้เลยครับเลือกเครื่องมือที่จะใช้ ก็น็อตมีขนาด หลายขนาดนะครับเราให้ ส่วนประแจไป ครบหมดนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการล็อกให้ตัวเครื่องอยู่ด้านบนนะครับเราจะทำให้ดู ลักษณะก็คือหมุนพวงมาลัยนะครับ เครื่องจะขึ้นมาลักษณะนี้ หลังจากนั้นนะครับตรงนี้บริเวณนี้นะครับที่นิ้วผม จะมีสลักล็อกนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีข้างหนึ่งนะครับที่ เป็นการ เป็นเหลี่ยม เหลี่ยมรอรับอยู่นะครับเพื่อไม่ให้หลุดออกมา หลังจากนั้นนะครับก็ใช้เป็น ส่วนนี้นะครับขออนุญาตอีกทีหนึ่ง เป็นส่วนของ กิฟต์นะครับ ให้เราใช้งาน สำหรับล็อกแล้วก็กันถอยนะครับ ถ้าดึงไม่ออกนะครับใช้สกุไลหรือ อะไรเล็กๆแข็งๆนะครับ ทำการ ดึงออกมานะครับหลังจากนั้นทำการเสียบกลับไปนะครับเพื่อล็อกไม่ให้ถอยกลับนะครับระหว่างนี้อ่าอันนี้คือ ไม่สามารถถอยกลับได้เลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราจะออกเนี่ย เราแค่หมุนพวงมาลัยให้ขึ้นนิดหนึ่งตัวนี้มีสปริงนะครับมันจะดีดกลับทันที ครับผมเมื่อเราล็อกแล้วปลอดภัยแล้วนะครับ ตัวหัวเครื่องจะไม่หล่นลงมาทับเรานะครับ อ่าเรามาไล่น็อตกันต่อนะครับทุกๆส่วน อ่าเราก็จะเป็นน็อตเบอร์หัวเบอร์สิบสี่นะครับ ใช้คู่กับ หกเหลี่ยมนะครับ จับล็อกไว้ด้านหนึ่งครับส่วนอีกด้านหนึ่งไขให้ตึง ลักษณะนี้นะครับ ประกอบไม่ยุ่งยากนะครับใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับค่อยๆ ส่วนตัว ด้านล่างนี้หกเหลี่ยมอยู่ข้างล่างนะครับ เราจะทำการล็อก ตัวด้านล่าง ไขตัวด้านบนนะครับ ไขให้แน่นเลยนะครับ สำหรับแท่นตัวนี้นะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับผม จะส่งฟรีแบบโอนเงินนะครับแล้วก็ ถ้าเก็บเงินปลายทางนะครับมีบวกเพิ่มห้าร้อยบาทนะครับ สินค้ารับประกันหนึ่งปีนะครับยกเว้นกรณีสูบติดนะครับ
ตอนนี้นะคะทางร้านก็กำลังจัดโปรโมชั่นอ่าดอกแปดนะคะ
แปดนิ้วขนาดแปดนิ้วนะครับ
ใช่ จากราคาปกติ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะลดเหลือ หนึ่งพัน บาทค่ะ
ก็ ก็ช่วงนี้นะครับจะเป็นเข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะครับผม จะมีฝนตกในหลายๆพื้นที่นะครับก็เหมาะสำหรับแก่การเริ่มต้นฤดูเพาะปลูก
ใช่
รอบถัดไปนะครับผม ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับในช่วงนี้ก็จะซื้อเป็นเครื่องตัดหญ้าเครื่อง เจาะดินพรวนดินนะครับสำหรับการเกษตรนะครับผม นอกจากการเกษตรนะครับสามารถใช้เครื่องเจาะดิน ในส่วนงานอื่นๆได้นะครับอย่างเช่น ขุด หลุมฝังรั้วนะครับหรือไม่ก็หลุม สำหรับลงเสาปลูกสร้างบ้านนะครับ ตามสเกลการใช้งานเรานะครับ เราสามารถประยุกต์ใช้ได้ ดอกของเรานะครับมีตั้งแต่ขนาดดอกสี่นิ้วหกนิ้วแปดนิ้วแล้วก็สิบสองนิ้วนะครับ
สิบนิ้วสิบสองนิ้ว
เดี๋ยวจะเป็นน็อตตัว สุดท้ายแล้วหรือยัง ของเราจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่ เราทำการไข เพราะว่าส่วนต่างๆส่วนอื่นๆที่เหลือนะครับจะเป็นการใช้กิฟล็อก นะครับ อ่า แน่นตึงมือเลยนะครับผม ส่วนถัดไปนะครับเราจะเป็นการประกอบในส่วนของ สายคันเร่งนะครับผม อ่าสายคันเร่ง จะอยู่ติดกับหัวเครื่องเลยนะครับ ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วเราทำการ หาช่องได้เลยนะครับต้องการใส่ช่องไหนก็ สอดเข้าไปได้เลยนะครับ ลักษณะนี้ ก็ทางเรานะครับจะมีเป็นสาย cable tie ไปให้นะครับ ลักษณะนี้เอาไว้รัดนะครับ ส่วนของสายคันเร่ง เรามีไปให้หลายเส้นนะครับอาจจะแบ่งรัดสองช่วงก็ได้ นะครับการใส่สายคันเร่งนะครับ เราพร้อมประกอบนะครับส่วนนี้จะเป็นส่วน หัวนะครับแล้วก็ ใส่ลักษณะแนวนี้ครับ สังเกตว่าด้านล่างนะครับ จะมีรู สำหรับใส่อยู่แล้วเสียบเข้าไปให้ตรงของเขานะครับ แล้วก็ทำการดึงกลับสายนิดนึง แล้วก็ ขยับให้เข้าที่นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับแค่นี้เอง ประกอบสายคันเร่งนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการตั้งสายคันเร่งนะครับต้องทำการ ปิดเปิดเครื่องก่อนนะครับจะได้รู้ว่าสายคันเร่งเรา ตึงมากน้อยเพียงใดก็ทำการปรับอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้จะง่ายแล้ว อ่า จบกันไปนะครับสำหรับการประกอบแท่นเจาะดิน นะครับ ราคาเริ่มต้นเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับผมตัวนี้เราจะมีด้วยกันสามรุ่นนะครับจะเป็นรุ่นใหญ่เป็นแท่นเจาะดินแบบนี้แล้วก็เป็นแบบล้อเดียว นะครับแล้วก็เป็นแบบมือจับสองคนนะครับผม อ่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ